สวัสดีครับ ผมอาร์ต CleanicCar นะครับ วันนี้เรามี trick ดีๆนะครับในการดูแลรถและก็ฆ่าเชื้อโรคภายในรถนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามีการระบาดของโคโรนาไวรัสหรือโควิด สิบเก้า ผมเนี่ยก็มีความกังวลใจนะครับ เลยหาข้อมูลนะครับ แล้วก็มาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆ พี่ๆผู้รักรถได้ชมกันนะครับ สำหรับตัวน้ำยานะครับที่ใช้ในการฆ่าเชื้อโรคไวรัสและแบคทีเรียนะครับ หรือที่เอาง่ายๆก็คือฆ่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเจลนะครับ หรือที่สามารถปกป้องได้นะครับ ระดับหนึ่งก็คือลดอัตราการฟุ้งกระจาย และก็การกระจายของไวรัสเนี่ยก็คือแมสนะฮะ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ก็ช่วยให้เราเนี่ยรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ได้นะครับ และก็มีสารเคมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือ ซานิซอล อาร์ ซี นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า บี เค ซี นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ ก็จะไปฆ่าเชื้อโรคนะครับ ฆ่าโคโรนาไวรัสได้นะครับ โดยเราใช้ปริมาณเนี่ยไม่มากเลยนะครับ ก็คือประมาณ สอง มิลลิลิตรต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะครับ ก็สามารถใช้ฆ่าเชื้อโรคนะครับ โควิด สิบเก้า ได้นะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาน้ำยามาแล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำหนึ่งลิตรนะครับ เขย่าเขย่าแล้วก็ทำการฉีดเช็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย เบ้ามือจับภายในรถ แผงข้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถฆ่าเชื้อได้เลยนะครับ น้ำยาในบ้านเรานะครับ ก็สามารถนำมาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นสองตัวนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ จะเป็นน้ำยาซักผ้าขาวหรือไฮเตอร์นะครับ ไฮเตอร์เนี่ยจะมีส่วนผสมของโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะครับ ที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคนะครับ โดยอัตราส่วนนะครับ เราจะใช้ไฮเตอร์นะครับ ที่ขวดละ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ เราจะใช้ที่ ห้า ฝาต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ห้าฝาเนี่ยก็เท่ากับ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับสำหรับน้ำยาไฮเตอร์ละลายกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับแล้วก็นำไปเช็ดถู เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ พื้น นะครับเราสามารถใช้ได้เลยนะครับ และหลังจาก ที่เราเช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับเราก็ทิ้งไว้ที่หนึ่งนาทีแล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดนะครับ แล้วก็น้ำยาอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เรามีอยู่ในห้องน้ำกันแล้วนะครับนั่นก็คือ น้ำยาฆ่าเชื้อเดสตอลนะครับเดสตอลเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองตัวนะครับมีตัวที่ใช้กับผิวหนังได้กับตัวที่ใช้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อภายนอกก็คือใช้กับพวกพื้นเฟอร์นิเจอร์นะครับ เราสังเกตจากสัญลักษณ์ที่เป็นมงกุฎนะครับอยู่ตรงฉลาก ตัวที่มีมงกุฎเราจะใช้กับร่างกายได้นะครับ อัตราส่วนผสมสำหรับน้ำยาฆ่าเชื้อคลอโรไซลินอลหรือน้ำยาเดตตอ อัตราส่วนผสมอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรต่อน้ำ ห้า ลิตร หลังจากผสมน้ำยาเรียบร้อยแล้วเราสามารถนำไปใช้ เช็ดทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อโรคเป็นยังไงกันบ้างครับ กับ น้ำยาทั้งสี่ตัวที่ผมได้แนะนำไป สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใด ถูกใจคลิปวิดีโอนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ